ย้อมผ้า ไปเส้นไหน
เส้น300 ยอดครับ
ทุกวัน
เปล่าครับล่องไปเรื่อยๆ ไปยันประจวบก็กลับเลย
มันต้องไป ซ้ำ
ครับ ซ้ำอยู่แต่ว่ามันต้องไปตามรอบมันต้องขาขึ้นขาลงขาขึ้นก็ขึ้นฝั่งนี้ขาลงก็ลง
แล้วก็ มันผสมน้ำเป็นกี่ลิตรก็ไม่รู้โอ้โหเป็นปิ๊บๆอะน้ำ
โอ้ยมันได้อยู่
ช่างเล็กก็ ทำสมอบก ทำให้มันมากเรื่องเอาไว้ ทำง่ายๆดิทำง่ายๆ
กระแสบกกระแสบก
ไปที่นู่น ขาดแคลนสมอบก ดีไม่มีลม มีแต่ ของเล่น ตังไม่เอาเอาแต่สนุกอย่างเดียว เป็นน้องเป็นนุ่งตบให้หงายท้องเลย หูก็ไม่เคยได้ยินนะ แต่เวลาด่านะได้ยินนะ ทำแต่ของเล่นอย่างเดียวเดี๋ยวพาไปดูไม่เชื่อหน้าโมโหอ่ะ นี่ ทำเอาไว้ ไปตูนบอดี้สแลมทีเดียวเกะกะด้วยเนี่ย เอาไว้แขวนนี่ลุงใหญ่เอาแกงมาฝากลุงเล็ก อันนี้เอาไว้แขวนไอ้ เอาไว้พ่วง เนี่ยพ่วงเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู พ่วงนี่ มีรูตรงนี้ นี่ตรงนี้ พ่วงตรงนี้แล้วใช้รถคันนี้ ลากไป ใครเคยดูคลิปตอนที่ถ่ายตูนบอดี้สแลมนะมีคนดู130,000แล้วนะ คลิปนั้นนะมีคนดู130,000แล้วคลิปที่มี ลุงใหญ่ปล่อยไก่อะ เขาบอกลุงใหญ่ว่าไปสัมภาษณ์ ทำไมคนขับรถ ทำไมไม่สัมภาษณ์คนที่เป็นเจ้าของรถเบนซ์ ลุงใหญ่ก็ชี้แจงแถลงไขไปว่า ลุงใหญ่ชอบคุยกับคนจน ชอบคุยกับคนแบบพื้นเพเดียวกับลุงใหญ่อะ คนรวยมีรถเบนซ์คนขับรถคนมีความรู้คนมีชื่อเสียง คนมีเป็นนักดนตรีใหญ่โตมโหฬารลุงใหญ่ ไม่คุยด้วยหรอกลุงใหญ่ยิง ไม่อยากไปยุ่งกับเขาเพราะว่ามีคนยุ่งกับเขาเยอะแล้ว ลุงใหญ่ก็เลย ไปคุยกับ คนกวาดถนนบ้างคนขับรถบ้าง นั่นแหละคนขับรถ คนนั้นน่ะเขาฉลาดนะ แล้วชีวิตเขามีความสุข อาจจะมีความสุขกว่าคนรวยๆบางคน ด้วยซ้ำไป ก็ไม่รู้ ลุงใหญ่ชอบของลุงใหญ่แบบนี้ใครชอบแบบลุงใหญ่ก็มาเลยตามมานะ ใครไม่ชอบก็ตาม ช่วยกันตามมาลุงใหญ่จะได้อะไรเยอะๆนะได้ยอดวิวเยอะๆใช่ไหม ตามมาเลย โอ้ เอาไม่ค่อยมีสาระ โฆษณาให้ช่างอันหน่อย ช่างอันนี่ก็ยังไง ซื้อกระทิงแดงฝากลุงใหญ่เป็นประจำโครงรถไปเลี้ยวลงถนนมา เอาโครงรถออก ก็ดูแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูนิดเดียว อันนี้ เลี้ยวซ้าย นี่แหละช่างอัน เลี้ยวซ้ายลงใต้ครับลงใต้ ร่องใต้ไปตามเสียงเพลง ถ้าทางขวานี่มาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพครับ หมอปานบุรีรักษาสัตว์ ลุงเล็กแล้วก็รถลุงเล็กคันแดงที่เขาขายเท่าไหร่ 40,000 40,000 38,000แล้วมั้ง โอเคครับ ตรงนี้คือ ที่สำนักคลาสสิกของลุงใหญ่ อยู่ตรงนี้ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดีครับ 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปรานบุรี อย่าลืมกดติดตามให้ลุงใหญ่เลยครับตั้งโทรศัพท์ขึ้นครับใต้คลิปตัวแดงๆเขียนว่าติดตามตัวหนังสือแดงๆกดเลยครับกดที่ตัวหนังสือครับ เลื่อนขึ้น คุยกับลุงใหญ่ได้ทุกเรื่องครับในคอมเมนต์ ขอบคุณมากครับ โอ้ โอ้ บรรยากาศตรงนี้สุดยอดเลยมานั่งแล้วมีความสุขมากแล้วได้ตังค์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเอาของมาขาย ของเก่าเอามาขายลุงใหญ่ก็ซื้อทุกอย่างเลยครับใครเอาของเก่ามาขายลุงใหญ่ก็มานะครับ อยู่ตรงเนี้ยหน้าโรงงาน โรงงานอะไรวะเนี่ย โรงงานสัมมรสเนี่ย ให้ดู โรงงานสับปะรด